ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับครูบาอาจารย์เซียนพระทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมพิทักษ์นิติสารได้ทำวิดีโอสั้นขึ้นมานะครับ เพื่อ เป็นข้อมูลแก่น้องๆ แก่คนรุ่นใหม่นะครับ จะได้ศึกษา นี่คือคือสมเด็จนะครับ สมเด็จวัดระฆังแท้นะครับ องค์นี้องค์แท้ครับ องค์ครูครับ ซึ่งพระอาจจะสึกหน่อยนะครับ ตามกาลเวลานะครับ เป็นเนื้อละเอียดครับ สีขาวครับ นวลครับ ถ้าหากเซียนพระท่านดูท่านก็รู้นะครับ ดูด้วยตาท่านก็รู้แป๊บเดียวท่านก็รู้แล้วครับ นี่ก็คือโกหกกันไม่ได้ครับผม ทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ บล็อกครับ ดูที่รูปร่างบล็อกนะครับ บล็อก ครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ องค์นี้นะครับ เป็นองค์แท้นะครับจากทางเบอร์โทรศัพท์จะทิ้งท้ายไว้นะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ